เพลงซู่ซ่าพร้อมสามสี่ ซู่ซ่า ซู่ซู่ซ่าซ่าปาทังก้าปาทังกี้ซู่ซู่ซี่ซี่ปาทังกี้ปาทังก้า สีม่วงซู่ซ่า นักกีฬาเซ็กซี่ สีม่วงดีดี เซ็กซี่ซู่ซ่า 素霎歌准备三四 ซู่ซ่า ซู่ซู่ซ่าซ่าผาทั้งเจียผาทั้งจี ซู่ซู่ซีซีผาทั้งจีผาทั้งเจีย 紫色ซู่ซ่า运动员性感还有紫色性感ซู่ซ่า สวัสดีค่ะ 星期一好สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันนี้เอาเพลง ซู่ซ่ามาฝากในเพลงกีฬาสีชื่อเพลงซู่ซ่าเคยได้ยินไหมคะเพลงซู่ซ่า นี่อะไรเขียนภาษาจีนของคำว่าซู่ซ่าจะอาจจะต้องทับศัพท์หน่อยนะคะ นี่เลยซู่ซ่า S U เสียงสี่ อ่านว่าสู้ ซ่าก็ S H A เสียงสี่อ่านว่าซ่าแล้วก็เกอ G E เสียงหนึ่งเกอที่แปลว่าเพลงซู่ซ่านะคำว่าซ่าในที่นี้เขาเป็นคำเลียนเสียงของเขาเวลาเสียงฝนตกคำว่าซ่าลงมาอย่างเงี้ยนะตัวนี้ซ่า S H A เสียง สี่เนี่ยนะแล้วก็ทีนี้พอเขาเข้าเพลงมันก็ร้องว่าซู่ซ่าใช่ไหมซู่ซ่าก็เหมือนกันนะ S U เสียงสี่ S H A เสียงสี่ซู่ซ่า ซู่ซู่ซ่าซ่าทีนี้ก็เหมือนกัน เสียงภาษาจีนก็เขียนทับศัพท์อย่างนี้ว่าซู่ซู่ซ่าซ่า S U เสียงสี่ S U เสียงสี่ซู่ซู่ S H A เสียงสี่ S H A เสียงสี่ซ่าซ่าซู่ซู่ซ่าซ่า ปาทังก้าปาทังกี้เขาก็จะทับศัพท์ว่าผาถังเจีย ผาถังผาผาถังเจียผาถังจี ผาถังเจียผาถังจี สะกดพินอินอย่างนี้ผาถัง ผาถังเจีย อย่าลืมคือตรงนี้ P A เสียงสามอ่านว่าผ่า T A N เสียงสามอ่านว่าถัน J I A เสียงหนึ่งอ่านว่าเจียแต่ว่าเวลาเราอ่านเสียงสองเสียงสามติดกันเราต้องอ่านว่าผาถันเจีย แล้วก็คำว่า ผาถันเจียคือผาทังก้า ผาทังกี้ก็คือผาถังจี P A เสียงสามผ่า T A N G เสียงสองแล้วก็ J I เสียงหนึ่งผาถังจี แล้วก็ทีนี้ซู่ซู่ซี่ซี่เขาก็ใช้คำว่าซู่ซู่ซีซีคำว่า C ก็คือตัวนี้ XI เสียงหนึ่ง XI เสียงหนึ่งซู่ซู่ซีซีซู่ซู่ซี่ซี่ผาทังกี้ผาทังก้าก็เขียนว่าผาถังจีผาถันเจีย เนาะ เสร็จแล้วก็คำว่า สีม่วงซู่ซ่านักกีฬาเซ็กซี่สีม่วงก็คือคำว่าจื่อเซ่อ เอ๊ะเขาเขียนพินอินว่า ZI เสียงสามอ่านว่าจื่อ SE เสียงสี่ อ่านว่าเซ่อจื่อเซ่อแปลว่าสีม่วง ซู่ซ่าก็เหมือนกันนะซู่ซ่าแล้วก็นักกีฬาก็เขียนว่า运动员สะกดว่า Y U N เสียงสี่อ่านว่าวิน ต้องก็ D O N G เสียงสี่อ่านว่าต้องเหวียน Y U A N เสียงสองอ่านว่าเหวียน นักกีฬาเซ็กซี่ก็คำว่าซิ่งกัน X I N G เสียงสี่อ่านว่าซิ่ง J แล้วก็ G A N เสียงสามอ่านว่ากัน อ่านรวมกันว่าซิ่งกันแปลว่าเซ็กซี่紫色素纱运动员性感สู้สู้สีม่วงซู่ซ่านักกีฬาเซ็กซี่ก็คืออันนี้แล้วทีนี้คำประโยคสุดท้ายเขาบอกว่าสีม่วงดีดีเซ็กซี่ซู่ซ่าก็เขียนภาษาจีนว่า太好紫色性感ซู่ซ่า太好พินอินเขียนว่า TAI เสียงสี่อ่านว่าไท HAO เสียงสามอ่านว่าเถาไทเห่าไทเห่าในที่นี้เราจะแปลว่าดีดีนะคะ แล้วก็สีม่วงก็จื่อเซอร์ก็บอกไปแล้วนะเมื่อกี้ว่า ZI เสียง3 SE เสียง4อ่านว่าจื่อเซอร์สีม่วง แล้วก็บอกว่าเซ็กซี่ก็บอกไปแล้วซิ่งกัน XING เสียง4 GAN เสียง3ซิ่งกันซู่ซ่า太好紫色性感ซู่ซ่าเพลงร้องใหม่ซู่ซ่าสู้สู้ซ่าซ่าผาทังเจียผาทังจีสู้สู้ซีซีผาทังจีผาทังเจีย紫色素纱运动员性感สีม่วงดีดีนะสีม่วงดีดีเซ็กซี่ซู่ซ่าก็太好紫色性感ซู่ซ่าโอเคนะคะวันนี้ก็มาฝากในเพลงซู่ซ่าจบแล้วนะคะใน EP ที่ 51 แล้ว วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบถูกใจกับเพลงนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีวันนี้พบกันใหม่ใน EP 2กับเพลงอะไรอีกต่อไป ติดตามตอนต่อไปนะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย